นะครับ มีคำกล่าวหนึ่งนะครับบอกว่า ความเป็นผู้ใหญ่ ไม่ได้วัดกันที่อายุ ใบปริญญา หรือรอยตีนกาบนใบหน้า แต่ความเป็นผู้ใหญ่นั้นวัดกันที่ว่าคุณมีความรับผิดชอบต่อชีวิตของตัวเองแค่ไหน เมื่อใดที่คุณเลิกหาข้ออ้างและเริ่มหาทางออก เลิกโทษแล้วเริ่มทำก็เลิกแก้ตัว แล้วก็เริ่มแก้ไขเมื่อนั้นแหละคุณจะเป็นผู้ใหญ่ที่แท้จริง ฉะนั้นคริสเตียนจะไม่สามารถเติบโตเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณอย่างรวดเร็วได้ครับ จนกว่าเราจะยอมรับในความเป็นจอมเจ้านายของพระคริสต์ ซึ่งเป็นขั้นตอนแรกที่สำคัญยิ่งครับ คำถามที่สำคัญที่จะบอกให้เรารู้ว่า เรา ได้ยอมให้พระคริสต์มีสิทธิอำนาจเหนือชีวิตของเราหรือไม่นั้น ก็คือว่าการตัดสินใจทุกวันเนี่ย เราตัดสินใจ บนพื้นฐานอะไร ถ้าเราตัดสินใจบนพื้นฐานของการในพระคัมภีร์ แสดงว่าเราเติบโตกับพระเจ้า แต่ถ้าเราตัดสินใจ อะไรก็ตามบนพื้นฐานความรู้สึกของเรา แน่นอนว่า บางครั้งการตัดสินใจของเราก็ผิดพลาด ฉะนั้นนะครับ เราต้องตัดสินใจบนพื้นฐานแห่งพระวจนะของพระเจ้า จะทำให้เรา เป็นผู้ใหญ่ในฝ่ายวิญญาณมากยิ่งขึ้น แล้วอะไรคือพลังที่คอยหนุนให้เราก้าวต่อไปสู่ความเป็นผู้ใหญ่ครับ ก็คือการมองดูพระรัศมีองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรานั่นเอง เมื่อเรามองดูที่พระเจ้า จะทำให้ชีวิตของเราบริสุทธิ์ เมื่อเรามองดูที่พระเจ้า จะทำให้ชีวิตของเราการเปลี่ยนแปลงมากยิ่งขึ้น เมื่อแต่ละคนนะครับมุ่งหน้าไปสู่การมองดูที่พระเจ้า ชีวิตของเราก็จะไปถึงเป้าหมาย ฉะนั้นพี่น้องครับ ขอให้เรามองดูที่พระเจ้ามากกว่ามองสิ่งอื่น เพ่งมองดูที่พระเจ้า และนั่นแหละคือการเติบโตฝ่ายวิญญาณ คำถามที่สำคัญวันนี้ก็คือว่าเราแต่ละคนเนี่ยมองดูอะไรมากที่สุดระหว่างมือถือกับพระคัมภีร์ นะฮะ หลายคนบอกว่ามือถือเนี่ยใช้เวลาเยอะมากครับ ไม่ว่าจะเป็นเล่นเกม เล่น Facebook เล่น ไลน์ นะครับดู YouTube TikTok ใช่ไหมครับ แม้กระทั่งขณะที่เราฟังคำเทศนาหลายคนก็ยังมีพฤติกรรมแบบนี้นะครับ แสดงว่าอะไรครับ เราก็วัดได้ว่าใครเติบโตกับพระคริสต์หรือว่าไม่ได้เติบโต ดูจากสิ่งที่เรากระทำออกมาง่ายๆครับ จากพระคัมภีร์ที่ผมอยากจะนำมาสำหรับในวันนี้ก็คือว่าพระคัมภีร์ได้พูดถึงขบวนการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ของสาวกไว้มีสองอย่างด้วยกัน สองอย่างนี้เป็นขบวนการ ที่ทำให้เราเติบโตเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้น อย่างแรกครับ พระคัมภีร์บอกก็คือว่ายอมฝึกฝนผ่านความยากลำบาก ในสองโครินธ์นะครับบทที่สิบเอ็ดข้อที่ยี่สิบสามถึงยี่สิบแปด อาจารย์เปาโลนะครับ พูดถึงสภาพ เมื่อเขาเดินอยู่ในทางพระคริสต์เขาต้องเจอปัญหาหนักๆมากมาย แต่ในปัญหาเหล่านั้นอาจารย์เปาโลมองด้วยแหละครับ มองว่าเป็นการฝึกฝนชีวิต สายตาของอาจารย์เปาโลนั้น เป็นการมองปัญหา เหมือนกับว่าเป็นการทำให้ชีวิตนั้นเติบโตขึ้น เขาเป็นคนปฏิบัติของพระคริสต์หรือ ข้าพเจ้าเป็นดีกว่าพวกเขาเสียอีกถ้าจะอวดนะครับ ข้าพเจ้าพูดอย่างคนบ้า ข้าพเจ้าตรักตรำอย่างยิ่งกว่าพวกเขาข้าพเจ้าติดคุกมากกว่าพวกเขา ข้าพเจ้าถูกโบยตีมากมายข้าพเจ้าตายบ่อยๆพวกยิวเฆี่ยนข้าพเจ้าห้าครั้งครั้งละสามสิบเก้าที ข้าพเจ้าถูกตีด้วยไม้สามครั้ง ถูกก้อนหินขว้างครั้งหนึ่งข้าพเจ้าเผชิญภัยเรือแตกสามครั้ง เราเห็นความทุกข์ของอาจารย์เปาโลนะครับข้าพเจ้าลอยอยู่ในทะเลวันหนึ่งกับคืนหนึ่งข้าพเจ้าเดินทางบ่อยๆ นะครับข้าพเจ้าเผชิญภัยในแม่น้ำเผชิญโจรภัย เผชิญภัยจากชนชาติของข้าพเจ้าเอง เผชิญภัยจากคนต่างชาติเผชิญภัยในเมืองเผชิญภัยในป่า เผชิญภัยในทะเล เผชิญภัยจากพี่น้องจอมปลอมต้องตรากตรำและลำบากต้องอดหลับอดนอนบ่อยๆต้องหิวและกระหายต้องอดข้าวบ่อยๆต้องทน หนาวและเปลือยกาย ข้อยี่สิบแปดบอกว่านอกจากนั้นยังมี สิ่งอื่นที่กดดันข้าพเจ้าทุกทุกวัน คือความกังวลเกี่ยวกับคริสตจักรทั้งหมด นี่เป็นคำพยานของอาจารย์เปาโลที่กลั่นกรองออกมาจากประสบการณ์จริงนะครับ อันแสนยากลำบากของเขาเป็นบททดสอบชีวิตที่ต้องฟันฝ่า ต้องรับมือกับสถานการณ์ชีวิตที่ หลากหลายรูปแบบเหลือเกิน ตั้งแต่ความอุดมสมบูรณ์ไปจนถึงความขัดสน ประสบการณ์บางอย่างในชีวิตของเราเนี่ย ช่วยเร่งให้เราเติบโตขึ้นในฝ่ายวิญญาณเป็นอย่างดีเมื่อมีปัญหาทำให้เราเข้าใกล้พระเจ้ามากขึ้น แต่เมื่อเราไม่มีปัญหาทำให้เราห่างไกลจากพระองค์ ฉะนั้นเนี่ยประสบการณ์ไม่ดีหลายอย่างที่เกิดขึ้นหรือความยากลำบากเนี่ยเร่งเร้าทำให้เราเป็นไงครับ ใกล้ชิดกับพระเจ้ามากขึ้นพี่น้องเราสังเกตเห็นไหมครับแม้แต่ตัวเราเองนะ ไอ้ช่วงที่เราเผชิญปัญหาลำบากมากครับเงินก็ไม่มีข้าวสารที่บ้านก็เริ่มหมดแล้ว นะครับเงินในธนาคารก็เริ่ม หายไปนะครับ ฉะนั้นครับอาจารย์เปาโลก็เลยมองว่าความยากลำบากนั้น ทำให้อาจารย์เปาโลเนี่ยได้ฝึกฝนชีวิต เพื่อจะเป็นผู้ใหญ่ในฝ่ายจิตวิญญาณ ยิ่งเราเจอปัญหามากๆทำให้เราโตในความคิด โตในอะไรครับเรื่องของจิตใจและจิตวิญญาณมากยิ่งขึ้นคนที่ชื่อซามูเอลนะครับรัตฟอร์ดคนนี้นะครับได้กล่าวไว้บอกว่า โอ้ข้าช่างเป็นหนี้เตาไฟเปลวเพลิง และค้อนของพระเป็นเจ้ามากเหลือเกินมันเป็นคำเปรียบเทียบให้เราเห็นว่าพระเจ้าเนี่ย กำหนดสถานการณ์ต่างๆในชีวิตของเราด้วยความสายพระทัยอย่างยิ่งพระองค์ไม่เคยทำผิดพลาด พระองค์ต้องการที่จะสร้างชีวิตของเรา จากเปลวไฟที่ร้อนแรง จากค้อนที่หนักหลายกิโล เพื่อมาทุบชีวิตของเราสร้างเราให้กลายเป็นผู้ที่ เข้มแข็ง และเป็นสาวกของพระคริสต์ บ่อยครั้งที่เรามักจะวิตกกังวลนะครับเราโกรธเราหงุดหงิด หรือแม้แต่ หลายครั้งเราขมขื่นใจทั้งๆที่เป็นแผนการของพระเจ้ามีไว้สำหรับเพื่อเสริมสร้างชีวิตของเราให้เติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้น ในคริสตจักรยุคแรกนะครับมีทัศนคติต่อความยากลำบากและความทุกข์ใจในชีวิตที่มีแตกต่างกันไปสี่แบบ ในสี่แบบนี้ยังคงเกิดขึ้นกับชีวิตของเราในปัจจุบันด้วย อย่างแรกครับ กลุ่มนี้เขาเรียกว่าพวกพรหมลิขิต พรหมลิขิตถือว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงและเปลี่ยนแปลงไม่ได้เขาจะคิดแบบนี้นะครับ แล้วจะมีประโยชน์อะไร เล่าที่เราจะดิ้นรนและขัดขืนกับมัน ทุกอย่าง มันเป็นไปตามกลไกของโลกกลุ่มที่สองครับเขาบอกว่าพวกสโตอิก มองว่า ในเมื่อเราทำอะไรกับสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้เนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือ จงเข้มแข็งแล้วสู้กับสถานการณ์เหล่านั้น และปล่อยให้มันเป็นไปตามแม้มันจะแย่แค่ไหนก็ตามถ้ามันสถานการณ์เลวร้ายเราก็สู้กลับเราจะไม่ถอย และกลุ่มที่สามครับ เป็นพวกสุขนิยม มีทัศนคติบอกว่าให้เรากินดื่มและร่าเริงเถิดเพราะว่าพรุ่งนี้เราจะตายแล้ว <laughs> นะใช้ชีวิตแบบนี้นะครับ และเราจะเยียวยาความทุกข์ของเราด้วยการเสพสุข แล้วความบันเทิงทั้งหลายแต่ว่าในกลุ่มที่สี่เนี่ย เป็นพวกสาวกที่เป็นผู้ใหญ่ฝ่ายจิตวิญญาณหรือเป็นคริสเตียนฝ่ายวิญญาณเนี่ย เขาจะยอมรับต่อพระประสงค์ของพระเจ้าว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในช่วงของเรานั้นพระเจ้าทรงอนุญาตให้เกิดขึ้น และทรงควบคุมอยู่เหนือสถานการณ์ทั้งหมด เพื่อให้แต่ละคนเรียนรู้และเติบโตขึ้นในความเชื่อ อันนั้นแหละคือสิ่งที่เราเห็นเป็นตัวอย่างหรือแบบอย่างที่ดีให้เรายอมรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นและเราเชื่อว่าพระเจ้าทรงควบคุมเหนือทุกสิ่ง และจะทำให้เรารู้สึกไม่หนักใจกับปัญหาบางอย่างที่เกิดขึ้น เราจะไม่โทษคนนั้นคนนี้เมื่อเกิดเหตุการณ์เลวร้ายเพราะอะไรครับเพราะว่าเรารู้ว่าพระเจ้าพระบิดาของเรากำลังควบคุมเราอยู่กำลังอยู่กับเราเสมอ ฉะนั้นเคล็ดลับที่อาจารย์เปาโลได้แบ่งปันให้เราอยู่ในฟิลิปปีบทที่ สี่ข้อที่สิบสามนะครับข้าพเจ้าเผชิญได้ทุกอย่างโดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้าเราสามารถเผชิญทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้า กำลังนั้นอยู่ในพระองค์ แม้ความยากลำบากมีแค่ไหน เราก็ไม่กลัวเพราะพระเจ้าจะเป็นผู้ให้กำลังกับเรา พระเจ้าจะทรงช่วยเราให้ผ่านพ้นวิกฤตการณ์เหล่านี้ไปได้ เพราะว่าความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระคริสต์นั้นเองทำให้อาจารย์เปาโลเนี่ยมีชัยชนะและชื่นชมยินดีได้ในทุกสถานการณ์ของชีวิตอาจารย์เปาโลไม่ได้วิ่งหนีสถานการณ์ที่ยากลำบากนั้นแต่ยอมรับพึ่งพาพระเจ้าเป็นอย่างมากและใช้มันให้เกิดประโยชน์ต่อการเติบโตฝ่ายจิตวิญญาณ พี่น้องพอเราเจอปัญหาพี่น้องจะหนี จะหันหลังหรือต่อสู้แน่นอนครับพระเจ้าสอนให้เรา ต่อสู้กับปัญหา ไม่ใช่หันหลังให้ปัญหา ขอพระเจ้าเมตตานะครับ เมื่อเผชิญกับพายุเจอปัญหาในชีวิตขอให้เราเรียนรู้ ผ่านปัญหาเหล่านั้นอาเมนไหมครับ เพราะนั่นคือขบวนการสร้างชีวิตของเราให้เติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้น ยิ่งเจอปัญหาหนักๆแสดงว่าพระเจ้ากำลังจะสร้างเรานะ พระเยซูบอกว่าไงครับ โลกนี้มีสองทางให้เลือก ก็คือทางกว้าง มีคนส่วนมากเลือกทางกว้างครับเพราะสบายครับไม่ต้องคิดอะไรมาก แต่คนส่วนน้อยที่เดินในทางแคบก็คือทางของพระเยซูคริสต์ แต่เมื่อเราเดินไปเราจะเห็น การอวยพรของพระเจ้าแล้วก็ ทางที่เราเดินไปก็เริ่มขยายเริ่มแรกมันอาจจะขรุขระครับเริ่มแรกมันจะขัดกับความรู้สึกของเราแต่ทางกว้างนั้นเมื่อเดินไปก็นำไปสู่ความมรณาฉะนั้นพี่น้องครับเรากำลังเดินในทางแคบ ซึ่งซึ่งจะนำเราไปสู่แผ่นดินสวรรค์พระเจ้าต้องการสร้างเราครับ นี่คือสิ่งแรกครับขบวนการที่จะสร้างเราให้เป็นผู้ใหญ่ในฝ่ายวิญญาณครับอันที่สองก็คือ ยอมพัฒนาท่าทีที่ถูกต้องต่อการทดลอง ในยากอบบทที่หนึ่งข้อที่สิบสองถึงสิบห้านะครับ คนที่สู้ทนต่อการทดลองใจก็เป็นสุข เพราะเมื่อเขาผ่านการทดสอบแล้วเขาจะได้รับมงกุฎแห่งชีวิตที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้กับคนทั้งหลายที่รักพระองค์ อย่าให้คนที่ล่อลวงกล่าวว่าไงครับพระเจ้าทรงล่อลวงข้าพเจ้า เพราะว่าพระเจ้าจะไม่ทรงถูกความชั่วล่อลวงและพระองค์เองก็ไม่ทรงล่อลวงใครเลย แต่ทุกคนถูกล่อลวงด้วยตัณหาของตัวเองคือถูกตัณหานั้นล่อลวงและชักนำเมื่อตัณหาฟักตัวขึ้นแล้วก็ก่อให้เกิดบาปและเมื่อบาปเจริญเต็มที่แล้วก็ก่อให้เกิดความตาย พระเจ้าทรงใช้แม้กระทั่งการทดลองที่มาจากมาซาตานเพื่อสร้างความเข้มแข็งและความเป็นผู้ใหญ่ให้กับเรา ฉะนั้นจากพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับมีคำที่สำคัญฮะ ซึ่งเราจะมาดูด้วยกันนะครับเรียนรู้ด้วยกันก็คือคำว่าการทดลอง การทดลองในพระคัมภีร์นะครับเป็นคำที่ใช้กับกิจการของพระเจ้าและก็มารซาตานในภาษาเดิมนะครับคือภาษาฮิบรูและภาษากรีกเนี่ย มีการใช้สองคำนี้ควบคู่กันไป แต่ว่าแต่ละคำมีความหมายที่แตกต่างกันนะครับ อย่างเช่นคำว่าเพื่อทดสอบเนี่ยฮะหมายถึงขบวนการแยกทองคำบริสุทธิ์ออกจากโลหะ นะครับ และสิ่งเจือปนต่างๆการทดสอบนี้นะครับมาจากพระเจ้า แล้วก็ให้ความหมายในทางที่ดีเสมอครับ มีคำว่าทดสอบ การทดสอบคือพระเจ้าต้องการให้สิ่งที่ไม่ดีเนี่ยมันออกไปส่วนอีกคำว่าเพื่อล่อลวงเนี่ยครับคำนี้มักจะใช้เพื่อให้ความหมายในทางที่ไม่ดีครับเกือบทุกครั้งเลยในพระคัมภีร์ และพระเจ้าไม่ทรงล่อลวง ให้ใครทำสิ่งที่ชั่วร้าย การล่อลวงจึงเป็นกิจการของมารซาตาน เราจะเห็นว่าประสบการณ์ของโยเซฟ นะครับเป็นตัวอย่างที่ดีที่ทำให้เราเห็นการทดลองทั้งสองแบบที่เกิดขึ้นพร้อมๆกัน เมื่อโยเซฟหวนทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต สามารถพูดกับพวกพี่ๆได้ว่าไงครับ บอกว่าไงฮะในปฐมกาลบทที่ห้าสิบข้อที่ยี่สิบเนี่ยโยเซฟพูดกับผู้พี่นะครับบอกว่าพวกท่านคิดร้ายต่อเราก็จริงแต่ฝ่ายพระเจ้าทรงดำริให้เกิดผลดีดังที่เป็นอยู่วันนี้คือช่วยชีวิตคนเป็นอันมาก มารซาตานนะครับทดลองและล่อลวงให้เราทำบาปส่วนพระเจ้าทดสอบสาวกเพื่อให้ได้ลักษณะนิสัยที่ผ่านการพิสูจน์แล้วเหมือนกับทองคำ แล้วก็นำเขาเข้าไปสู่ความเป็นผู้ใหญ่ในฝ่ายวิญญาณมากยิ่งขึ้น ยากอบนะครับบอกเราถึงท่าทีที่ถูกต้องต่อการทดลองบอกว่า ยากอบบทที่หนึ่งข้อที่สามข้อที่สี่ข้อนี้นะครับบอกว่า เพราะพวกท่านรู้ว่าการทดสอบความเชื่อของท่านนั้น ทำให้เกิดอะไรครับ ทำให้เกิดความทรหดอดทน และจงให้ความทรหดอดทนนั้นมีผลอย่างสมบูรณ์เพื่อท่านทั้งหลายจะได้เป็นคนที่สมบูรณ์และดีพร้อมโดยไม่ขาดสิ่งใดเลย เป็นคำคำหนึ่งที่ใช้คำว่าความทุกข์ยากที่เกิดขึ้นนั้นเราใช้คำว่ายากอบใช้คำว่า ทดสอบวันนี้เมื่อเราเจอปัญหาอะไรก็ตามนะครับ ถ้าพระเจ้าทดสอบเนี่ย เพื่อเราจะเติบโตขึ้นอาเมนไหมครับ ไม่ใช่ทำร้ายเราครับ เพราะว่าการทดสอบที่มาจากพระเจ้านั้นเพื่อให้เราเนี่ยมีชีวิตที่เป็นแบบอย่างที่ดีขึ้นมีอิทธิพลในด้านความสว่าง และทำให้เราเนี่ยนำผู้คนมากมายเข้ามาสู่ในอาณาจักรของพระองค์ ไม่ว่าพี่น้องจะเจอปัญหาอะไรก็ตามนะครับยากอบบอกว่าการทดสอบทำให้เราเป็นไงครับมีความอดทนมากขึ้นทำให้เราเป็นคนที่ใช้การได้มากยิ่งขึ้น ถ้าไม่มีการทดสอบก็จะไม่มีการรับรู้เลยว่าคนคนนั้นเนี่ยเติบโตในฝ่ายวิญญาณแค่ไหน เราอยู่ในระดับไหน พระเจ้าต้องการให้เราเป็นผู้ใหญ่ในฝ่ายวิญญาณอย่างเต็มที่ครับ อาจารย์เปาโลนะครับบอกถึงท่าทีที่ถูกต้องต่อการทดลองด้วยนะครับ วันนี้ว่าเมื่อพี่น้องเจอความทุกข์ยากลำบากเนี่ยให้เรามีท่าทีแบบนี้ครับ ในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบข้อสิบสามครับบอกว่าไงครับ ไม่มีการทดลองใดๆเกิดขึ้นกับท่านทั้งหลาย นอกเหนือจากการทดลองซึ่งเคยเกิดกับมนุษย์ พระเจ้าทรงซื่อสัตย์พระองค์จะไม่ทรงให้พวกท่านต้องถูกทดลองเกินกว่าที่ท่านจะทนได้ และเมื่อถูกทดลอง พระองค์จะทรงให้มีทางออกด้วย เพื่อพวกท่านจะมีกำลังทนได้ พระคัมภีร์ข้อนี้นะครับเต็มไปด้วยคำปลอบประโลมใจให้กับผู้ที่กำลังเผชิญกับการทดลอง บอกเราถึงสี่อย่างเกี่ยวกับพระเจ้า ถ้าเราเผชิญความยากลำบาก พระเจ้าอยู่กับเราในลักษณะอย่างแรกครับ พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าเป็นไงครับ พระองค์ทรงสัตย์ซื่อต่อผู้ที่เชื่อวางใจและขอความช่วยเหลือพิทักษ์รักษาจากพระองค์เสมอ เมื่อเราเผชิญความยากลำบากนะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น พระเจ้าบอกพระเจ้าจะอยู่กับเรา อย่ากลัวเลย พระลักษณะของพระเจ้าอย่างที่สองครับ พระเจ้าทรงควบคุมเหนือทุกสิ่ง ทุกสถานการณ์ของชีวิตของแต่ละคน พระองค์ทรงอยู่กับเรา และให้เรามั่นใจได้ว่าเราสามารถอดทนต่อการทดลองไปได้สามครับเราเห็นพระลักษณะของพระเจ้าในข้อนี้ก็คือว่าพระองค์ไม่เลือกที่รักมักที่ชังครับ พระองค์อนุญาตให้การทดสอบซึ่งเคยเกิดขึ้นกับมนุษย์ทั้งหลาย สิ่งที่เกิดขึ้นกับเราในปัจจุบันนี้ มันเคยเกิดขึ้นกับใครก่อนครับ คนที่เชื่อพระเจ้าก่อนแล้ว พระเจ้าบอกว่าพระองค์อนุญาตให้สิ่งนี้เกิดขึ้นกับเราด้วย ไม่ใช่เกิดขึ้นกับเราคนเดียวนะครับ หลายคนบอกว่าไงครับ พระเจ้าเนี่ยไม่ยุติธรรมเลย ทำไมอ่ะพระเจ้าส่งให้ความทุกข์มาหาข้าพเจ้าเนี่ยแต่แต่เพียงผู้เดียว แต่ทำไมคนนี้ไม่เห็นเจอเลย อย่างที่สี่ครับเราเห็นว่าพระเจ้าทรงฤทธานุภาพ พระองค์ทรงมีเส้นทางหลบหนีจากการทดลองทุกอย่าง กุญแจที่จะไขประตูออกนั้นก็คือการที่เราเองจะต้องอยู่ใกล้ๆพระองค์ และเราจะพบทางออก พระเจ้าสามารถช่วยเราได้ ฉะนั้นครับ วันนี้อยากจะหนุนใจอยากท้าทายพี่น้องครับว่า ความเป็นผู้ใหญ่ของการเป็นสาวกเนี่ย เราจะต้องเป็นไงครับ ยอมสองอย่าง ยอมอย่างแรกครับ ยอมฝึกฝนผ่านความยากลำบาก สองก็คือ ยอมพัฒนาท่าทีที่ถูกต้องต่อการทดลอง เราอยากจะเป็นสาวกแท้ของพระคริสต์ใช่ไหมครับ เราก็ต้องยอมเรียนรู้กับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราแต่ละวัน ขอให้เราเดินกับพระเจ้าด้วยความเข้มแข็ง